สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องที่กำลังดังมากเลยนะในตอนนี้ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสี่วันนี้เอง ก็คือประเด็นเรื่องอานักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยไปท้าดวลกับผู้เล่นทั่วไปที่เป็นเหมือนแบบว่าเป็นทีมที่เก่งที่สุดนะในใน Roblox เนี่ยที่เป็นเกมที่มีชื่อว่า Counter Blox นั่นเอง ซึ่งในผลการแข่งครั้งนั้นเนี่ยซึ่ง pro player เป็นคนไปท้าเองเลยนะ ซึ่งก็ตามสภาพครับ pro player ก็แพ้ และผู้เล่น Roblox ทั่วไปเนี่ยก็ชนะ อ้าว ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าทำไม pro player ที่เป็นระดับถึงนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยถึงแพ้ผู้เล่นจาก Roblox ที่เป็นเกม Counter Blox คือขอขอขยายความนิดนึงนะ ก็คือ Counter Blox ก็คือ Counter Strike ในแบบที่อยู่ใน Roblox นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าทำไม pro player หรือนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยเขาถึงแพ้ผู้เล่นธรรมดาทั่วไปกันนะ ไปฟังกันเลยครับ ซึ่งถ้ามองในเรื่องภาพและเหตุผลนะ คือมันตอบง่ายมากเลยนะในเรื่องประเด็นเนี้ย ก็คือต่อให้จะเป็นเกมที่แบบว่ามีความคล้ายคลึงกันอย่าง Counter Strike หรือว่าจะเป็น Counter Blox เนี่ย มันมีความคล้ายกันก็จริงในเรื่องในเรื่องของภาพลักษณ์ แต่ในเรื่องแบบเกมการเล่น การ aim การเดิน การเรื่อยการเดิน <laughs> ระบบฟิสิกส์อะไรพวกเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ เออ มันไม่เหมือนกันแบบโคตรๆเลยนะ เพราะอีกเกมหนึ่งอ่ะมันจะมีฟิสิกส์อ่ะอย่าง Counter Strike แล้วกันมันจะมีฟิสิกส์ที่แบบแบบแบบว่าสมจริงกว่า อ่า เป็นตัวบุคคล มีเป้าที่เห็นได้ชัดเจนกว่า มีภาพสีอะไรที่ชัดเจนกว่า แต่พอแต่เป็น Counter Blox เนี่ย มันเป็นภาพเหลี่ยมๆ ฟิสิกส์แบบแปลกๆอ่ะ ถูกไหมทุกคน ซึ่งนั่นอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าด้วยความที่ อ่ะ เราลองให้ผู้เล่นธรรมดากลุ่มนั้นอะสมมติเราสมมตินะ ให้ผู้เล่นที่เล่น Counter Blox อะมาเล่น Counter Strike เจอกับ Pro Player Counter Strike อะซึ่งแน่นอนว่าผลมันออกมาแล้วว่ายังไงคนที่คนที่เล่น Counter Blox มาเนี่ยก็ต้องแพ้ Pro Player เพราะว่า Pro Player เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นแบบอารมณ์เหมือนเป็นเจ้าถิ่นของใครของมันอะ Pro Player Counter Strike ก็เป็นเจ้าถิ่นใน Counter Strike ถูกไหมแต่ Pro Player Counter Blox ก็เป็นเจ้าถิ่นของ Counter Blox ไป ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคลิปที่แล้วนะที่ผมเคยพูดไปก็คือภูมิภาค ซึ่งมันใกล้เคียงกัน แต่อันนี้ไม่ใช่ภูมิภาคนะ แต่อันนี้มันคืออ่าเกมที่ต่างกันนิดนึง ถึงเกมมันจะคล้ายกันแต่มันก็ต่างกันนิดนึงอ่าอย่างที่ผมพูดไปก็จะมีเรื่องระบบฟิสิกส์ถูกไหม แล้วก็ความเคยชิน พวกเป้า crosshair ความไวเมาส์ไม่เท่ากัน อะไรก็ไม่เท่ากัน น้ำหนักตัวละครเราก็ไม่เท่ากัน ซึ่งการเล่นการ aim อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะโดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม pro player ถึงแพ้ผู้เล่นจาก Counter Blox กันเนาะ นั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดในวันนี้ก็คือเกมไม่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเกมไม่เหมือนกัน อย่างที่สองก็คือความเคยชินไม่เท่ากัน อย่างที่สามก็คือถึงภาพลักษณ์เกมอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการเล่นนั้นไม่เหมือนกันเลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับผม